เซเลนสกีเผยรัสเซียได้ส่งทหาร 170,000 นายไปยังภูมิภาคโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครน โดยเน้นไปที่เมืองโปครอฟ ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกีของยูเครนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในกรุงเคียฟว่าสถานการณ์ตอนนี้ยากลำบาก แต่ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของรัสเซียที่ว่าเมืองนี้ถูกล้อมไว้หมดแล้ว เขากล่าวว่ามีชาวรัสเซียอยู่ในโปครอฟ พวกเขากำลังถูกทำลาย ค่อยๆถูกทำลาย และเราจำเป็นต้องรักษากำลังพลของเราไว้ การสู้รบเพื่อแย่งชิงเมืองนี้เป็นหนึ่งในการบุกครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียพยายามแสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบทางการทหาร ปูตินกำลังพยายามโน้มน้าวสหรัฐ ซึ่งต้องการให้เขาทำข้อตกลงสันติภาพว่ายูเครนไม่สามารถต้านทานความเหนือกว่าทางทหารของรัสเซียได้ ยูเครนซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนกำลังพล เคยถอนกำลังออกจากเมืองต่างๆ เพื่อพยายามรักษากำลังพลไว้ก่อนหน้านี้ แต่ยูเครนยังคงยืนหยัดที่จะปักหลักที่เมืองโปครอฟ แม้จะผ่านการสู้รบอย่างดุเดือดมานานกว่า 1 ปีแล้วก็ตาม ซึ่งเซเลนสกี้ก็ให้คำมั่นว่าเขาจะหยุดยั้งการรุกรานของรัสเซียให้ได้